หรือว่า
ไม่รู้ดิ
เอาถ่ายเลย บอกแล้วครับพี่น้อง เอาไป เห็นไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่
ติดอะไรนะ
ฮะ
เห็นแล้ว เชือกติด เปลี่ยนต้นเชือกอะ น้ำขวดได้ป่ะ
ไม่รู้ดิ รังมันเล็กไง
คนละแบนแล้วมั้งเรา ร้อน กี่นาทีแล้ววะ
6 นาที
ฮะ
6
เดินมารับสิรับได้ปะ
stop นะ
เอาไป ส่องให้เขาดูดิ ส่องให้เขาดูเราพึ่ง
นี่ครับผม
เฮ้ย ไฟไหม้รองเท้า ไปดึงไปหน้าบ้านเลย ยาวเกินไปอีกเชือกแล้ว มามัดกันตรงนี้ได้ไงเนี่ยเชือกเนี่ย
ใช่ไง
แล้วยังไงแล้ว เอา ติดข้างล่างอีกเฮ้ย ดึงเชือกไป ครับหลังจากที่ตีมาแล้วครับผม ไหนดูสิเอากำมังมาใส่นี่ดิ
นี่ไงนี่ไง
ไอ้ถาด ยกออกมา
ว่านไปเอาไอ้นี่ถาดที่บ้านยาบา
ยกออกมาเลย
ก็พอสีได้ไหม
ยกใส่ อันนี้เกสรยกออกมาอันนี้ออกมาเลย นี่เกสรออกมาไว้กินเนี่ย
นี่เหรอ ที่คนแก่เขากินนะ
ใช่ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ เกสรอ่ะ นี่เอามาด้วยอันใหญ่เนี่ย ให้มันต่อยมั้งเถอะไม่ได้สัมผัสมานานแล้วไม่เลย นี่ลังนะครับนี่เกสรหลายนะครับพี่น้องนี่ ตอนนี้จะไม่หยอดตัวเลยนะหยอดไอ้เกสร
มันทั้งนั้นเลยนะ
เกสรเหลืองโอ๊ะเลย เฮ้ยใกล้ๆ2นะพี่ว่า
จริงวะ
ครับพี่น้องเดี๋ยวหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว ขั้นน้ำผึ้งกันครับเดี๋ยวจะทายเบิ่งว่าได้จากถ้วยนะครับผม ไม่ได้จากขวด ครับพี่น้องครับ ดูนะครับน้ำผึ้ง ถ้าใครบอกไม่แท้ไปหาหมอครับ นี่ได้มา2 ขวดแล้วแล้วก็นี่อีกนะครับ นี่ลังครับ โอ้พูดไทยแล้วเก็บกกลิ้นไว้ นี่นะครับ ผึ้งแท้ครับพี่น้องผึ้งแท้ วันนี้มาตีที่บ้านน้องนุวัฒน์นะครับ สุพรรณนี่แหละครับ นี่นะครับน้ำผึ้งแท้ สีจะออกอ่อนๆหน่อยครับช่วงนี้ ฝนลงนะครับแต่ก็พอได้อยู่ครับเหนียวๆอยู่ ครับพี่น้องแบ่งกันแล้วครับผม แบ่งกันแล้วครับได้2 ขวด เกือบ3นะนุวัฒน์นะ
ใช่ใช่
เกือบ3นี่น้ำผึ้งแท้ครับถ้าใครสนใจนะครับ โทรมาได้ครับ 0988622519 ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ลูกสันเมืองเหน่อนะครับ ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ นี่